All New Corolla Altis S Sport โดฟแฮร์แคร์วิตามิน
แขกรับเชิญของดิฉันวันนี้ค่ะเป็นครูสอนภาษาไทยที่ใครๆก็รู้จักค่ะวันนี้ภาษาไทยเกี่ยวอะไรกับเรื่องราวระดับชาติต้องคุยกับเธอกันค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับครูลิลลี่กิจมาโนชโรจนทรัพย์ค่ะ
คุณครูครับ คุณครูครับ ผมมีเรื่องจะปรึกษาคุณครูครับ คุณครูครับ คุณครูครับ ผมมีเรื่องอยากจะถามคุณครูครับ
เชิญนั่งค่ะ
โอ้โห เป็นรายการที่อยากมามาก
โอ๊ยตาย
บอกว่าน้องสาวเชิญมาก็ต้องจัดให้
จัดเลยค่ะต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะเรียกน้องสาวเพราะว่าเป็นรุ่นพี่ที่นิเทศจุฬา
อ่ะ ค่ะ รุ่นน้องรุ่นพี่ทันกันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
นิดนึง ปกติเรียกพี่ลินพี่ลินนะ
เอาวันนี้เรียกอะไรก็ได้ค่ะ จะเป็นครูลินพี่ลินเจลิน
ลินเออ ลินเจลินเจลิน
อย่าเรียกอีลินแล้วกัน
ไม่ไม่ได้ค่ะ สอนภาษาไทยสอนมากี่ปีแล้วคะ
ยี่สิบเอ็ดแล้วค่ะน้องแม่
ยี่สิบเอ็ดปีเวลาไปตามจังหวัดต่างๆที่เราไปสอนทำไมพี่ลินต้องแต่งตัวให้เข้ากับจังหวัดเขาด้วยคะ
พี่คิดว่ามันเป็นเอาเอาจริงๆใช่ไหม
เอาจริงสิ
พี่เป็นคนที่ ชอบการท่องเที่ยวไง
เออเออเออ
อยากโปรโมทจังหวัดนั้นๆน่ะ
อ๋อ
เออเออเออเราไม่ใช่คนอีสานแต่ว่าเราอยากจะช่วยเขาขายผ้าไหมอ่ะ
อ๋อ เออเออ
เออมันรายการอย่างเงี้ยเอออยากจะขายผ้าไหมให้คนอีสาน
เออ อ๋ออันนี้ก็เลยใส่มา
เออคือรู้สึกว่าเออมัน ชอบอะไรที่มันเป็นของชาวบ้านภูมิปัญญาชาวบ้านอ่ะ
อ่าอ่า
เออคือไม่ใช่เราเป็นครูแล้วก็ต้องมาแต่งโปสการ์ดแบบว่าเออเวอร์เวอร์แบบว่าเมืองนอกเมืองนามไม่ใช่อ่ะเอออยากจะสนับสนุนสินค้าไทย
เออ เออเออเออ เราเป็นครูภาษาไทยอย่างเงี้ย
ใช่เออไม่หรอกมันคือมันสนุกไง
เออเออ
เราเป็นคนที่อย่างน้อยๆเนี่ยเด็กเห็นเนี่ยเราไปสัมผัสกับเด็กเนี่ยช่องว่างมันห่างกันแล้วอ่ะมันความห่างมันก็น้อยลงมันก็คือใกล้ชิดครูกันเอง
เออ อ๋อ เออ เออเคยไหมครูภาษาไทยเนี่ยพูดบ่อยไหมชิมิหา อะไรอะไรเงี้ยพี่ลินมีพูดบ้างไหม
พูดแต่ต้องดูว่ากาลเทศะแล้วก็
อ๋อ
บุคคลที่เราสื่อสารด้วย
อ่าอ่า
อย่างตอนนี้ออกทีวีอย่างเงี้ยจะมาแบบว่ามาพูดอย่างนี้ก็ไม่ไม่ควรนะนะ
เออเออเออ
เออถ้าเกิดเล่นกับเด็กๆในห้องส่วนตัวอย่างเงี้ยได้แล้วก็ดูเด็กอ่าใช่ไหมคุยกับผู้ใหญ่ก็ต้องอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะอ๋อ คุยกับเพื่อนอะไรอย่างงี้ก็คุยได้
อ่ะในไลน์ในกลุ่มก็อีกแบบนึงถูกไหมเออฉะนั้นคุณครูจะบอกว่ากาลเทศะให้รู้จัก
เออเออเออ อ๋อ
เวลาคือกาลเทศะคือสถานที่
อ่า อ่า
บุคคลที่เราติดต่อด้วยสัมพันธ์ด้วยก็ต้องเป็นตัวเนี่ยแค่นี้เองไม่ไม่ยาก
อ๋อ อ่าครูภาษาไทยก็พูดเป็นภาษาเล่นได้เหมือนกันไม่ใช่ว่าเป๊ะตลอดเวลา
ได้ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่จำเป็นเออ
เออ พี่ลินเนี่ยถือว่าเป็นบุคคลที่ใกล้ชิดแล้วแม่แม่เชื่อว่าเป็นบุคคลที่เจอเด็กไทยมา เยอะที่สุดคนหนึ่งของประเทศก็ว่าได้นะ เพราะต้องเดินสายไปเยอะขนาดเนี้ย
ก็นางสาวไทยไง
เออ
ใช่ไหมต้องเดินสายใช่ไหม
เออ
ก็ต้องแบบว่าเออก็ต้องก็เจอเด็กเยอะอะทีนี้ก็
เออ
มันก็มีความสุขอย่างหนึ่งแล้วก็ได้เห็นความหลากหลายความแตกต่างของแต่ละท้องถิ่น
เออ เออ อ่ะ
แต่ละโรงเรียน
พูดถึงความหลากหลายความแตกต่าง ปัญหาภาษาไทยที่เด็กไทยเป็นกันทุกวันนี้คืออะไรคะ
เอาเอาตรงๆนะคะคุณผู้ชมฝากบอกกระทรวงศึกษาด้วยนะคะ
อ่า ค่ะ
ฟังพูดอ่านเขียนเนี่ยเป็นหมดเลย
เหรอ
จริงๆการฟังการพูดการอ่านการเขียนแต่หลักๆเนี่ยที่คุณครูเจอเนี่ยอ่านกับเขียนนี่เป็นเยอะ
ค่ะ
ทีมงานเขาบอกแอบบอกว่าน้องแม่เป็นคนที่ชอบอ่านใช่ไหม
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
เขาบอกหนูว่าจะเห็นอะไรอ่านหมด
อ่าอ่าอา
คือเด็กไทยเนี่ยขาดการอ่านอ่ะ
อ๋อแล้ว
คือจะอ่านก่อนต่อเมื่อหนึ่งคืนก่อนสอบนั่นแหละคืออ่านรักการอ่านจริงๆเออคืนก่อนสอบคุณผู้ชม
อ่าใช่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  เออรักรักมาก เออเออเออ
เออ
จะอ่านมากกว่าเจ็ดบรรทัดอ่ะ
ถูก
เออ
เอออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ แล้วจะอ่านเฉพาะวันนั้น
ใช่
อ๋อ
นี่คือรัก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 เหลือเกินก่อนสอบหนึ่งวัน
ปัญหาคือเด็กไทยอ่านน้อยจริงๆแล้วก็เขียนก็ผิด
อ่านน้อยจริงๆที่นี่ไง เราเปรียบเหมือนกับว่าในสมองก็คือภาชนะ
อ่า
เราไม่มีของใส่เข้าไปในภาชนะอันนี้คือความรู้ถูกไหมฉะนั้นออกมาเนี่ยมันจะเอาอะไรออกมาเหรอน้องแม่ถูกป่ะ
อ่า เออก็จริง
เหมือนหนูอะพูดตรงๆนะครับคุณผู้ชมรุ่นน้องดิฉันเนี่ยฉลาดไหวพริบอ้าวจริงๆความสามารถ
โอ้แต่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  ค่ะค่ะ
หนูออกมาพรั่งพรูได้เขียนหนังสือได้ถูกป่ะ
ค่ะ
อ่าต้องต้องบอกอันนี้ไม่ได้มาอวยกันออกทีวีหนูเขียนหนังสือหลายเล่มถูกป่ะ
เออ ค่ะ
แล้วหนูก็เป็นพิธีกรใช้การพูดการเขียน
ค่ะ ค่ะค่ะ
หนูต้องมีของในนี้ถูกต้องป่ะ
เออก็มาจากการอ่าน
ถ้าหนูไม่มีของหนูจะมาจากไหนอะใช่ไหม
อ่าก็จริง
ฉะนั้นครูจะบอกเด็กๆทุกคนในในโลกว่าต้องอ่านหนังสือเอาความรู้เข้าตัว
เออเออ อ่าจริง
นะออกมาจะได้มีของอ่ะหนูอธิบายต่อจริงไหมชีวิตจริงเป็นอย่างนี้จริงหรือเปล่า
เออใช่เอาจริง คือเวลาอ่านเนี่ยมันเหมือนเก็บเข้ามาในลิ้นชักอะ
ถูก
เราไม่รู้หรอกว่าวันหนึ่งอะมันเราจะเปิดลิ้นชักไหนออกมาใช้แต่พอถึงเวลาที่มันต้องใช้อ่ะมันจะออกมาจากลิ้นชักนั้นเองโดยอัตโนมัติ
มันโมแต่ไอ้ลิ้นชักแบบนี้ไงเก็บใจไว้ในลิ้นชักใช่ไหมเอาแต่เรื่องอะไรครับความรักมันไม่ได้เอาความรู้เข้าเข้าลิ้นชักเหมือนหนู
ในลิ้นชัก เมื่อก่อนก็เป็นความรักเหมือนกันค่ะพี่ลินแต่หลังๆก็เออช่างมันเถอะความรักอ่ะ
วัยของเขาไงความรักมันต้องมาก่อนแต่ลืมไปว่าความรู้มันติดตัวตลอดชีวิตแต่ไอ้ผู้หญิงผู้ชายคนนั้นน่ะมันไม่ได้แบบว่าติดตัวตลอดชีวิต
เออ เออเข้าใจ อ่า ถูก
เออกี่เดือนน่ะถึงเดือนหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็ต้องเลิกใช่ไหม
ผู้ชายไปแล้วไปเลยนะเออหนังสือหนังหายังอยู่กับตัวนะเออไม่มีใครปล้นไปได้เพราะฉะนั้นเด็กไทยที่บอกว่าอ่านน้อยเมื่ออ่านน้อยก็เลยเขียนผิด
เออ ถูกเออ ใช่
ใช่ไหม
การสื่อออกมาไงออกมาเนี่ยเออเขียนก็ไม่เคยถูก
เออ ไอ้คำหนึ่งนะที่หนูนะเครื่องเครื่องไอ้ค่ะไอ้คะไอ้จะไอ้จ้าเนี่ย
อ่ะเช่น อ่ะเดี๋ยวขอขอขอถ่ายทอดวิชาความรู้
อ่า
คะ
คะ
อ่ะให้จำสระอะเห็นไหมคุณผู้ชม
อ่า
สระอะสะบัดออกข้าง
เออ
แล้วก็ออกเสียงข้างๆไปคะอะไรคะ
คะ อะไรคะ
อะไรคะ
คะ
คือเหมือนสงสัยคำถามก็ต้องแบบว่าคะ
เออ
ให้เสียงสะบัดข้างเหมือนสระอะ
เออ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 
ถูกไหม อ่าแต่ถ้าสมมติมีไม้เอกบนหัวจำไว้นะคะเหมือนมีไม้เอกเนี่ยกดหัวเราไว้
กดหัว
เราก็ต้องก้มหัวลงถูกไหมน้องแม่
ค่ะ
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 ไม้เอกมันกดหัวก็ค่ะเอาไว้ตอบรับคำตอบรับค่ะได้ค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
นี่คือจำง่าย
อ๋อ แต่ถ้ามันคะเนี่ยจะออก
ๆคะก็คือสะบัดออกข้างอะไรคะจริงเหรอคะ
เออ
สงสัยคำถาม
เออสะบัด
เออใช่ไหมคะอ่า
เออใช่ไหมคะเออเออ
ถ้าอยู่บนหัวปุ๊บกด
ค่ะ
ค่ะได้ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
เออ เออ เออ
เออ
เลิกนะไอ้ส่งละสวัสดีสวัสดีค่ะอย่างเงี้ย
เออเออคือ
ได้ค่ะอย่างเงี้ยเออ
เออต้องต้องต้องแยกให้ออกตรงจุดนี้ณจุดนี้ค่ะ
เออเออเอออ่ะจำได้ละ
เออคือคุณครูต้องบอกว่าภาษาวัยรุ่นสมัยนี้ต้องแบ่งแบ่งเป็นสองแบบ
อ่า
คือตั้งคำขึ้นมาใหม่อย่างนี้ไม่ผิดไม่เป็นไร
ค่ะ
ฟรุ้งฟริ้งน้องแม่แต่งตัวฟรุ้งฟริ้ง
อ๋ออันนี้คำใหม่
อะคำใหม่ไม่เป็นไรมันไม่ได้เขียนผิด
ไม่เคยมีคำว่าฟุ้งฟิ้งในในราชบัณฑิตมาก่อน
อ่า อ่าก็คือสร้างขึ้นมาใหม่ถูกไหม
อ๋อก็มาเป็นฟรุ้งฟริ้งเลย
แต่ไอ้เก๋เนี่ยมันคือต้อง
มันมีอยู่ของมันอยู่แล้ว
อ่ามันมีอยู่แล้วเข้าใจไหม
อ๋ออย่าไปอย่าไปดัดมัน
ก็ เออแต่เข้าใจนะว่าใส่รอเรือเข้าไปเนี่ยให้มันรู้สึก
เออ เกร
ง่าย
ไง
มันรู้สึกเก๋จริงๆคือรู้สึกเล่นสนุกคะนอง
เออ เออ อ่า
อันนี้พี่เข้าใจว่าแต่ต้องบอกว่าในเฉพาะส่วนตัว
อ๋ออย่าให้ออกไปสาธารณชน
ใช่เพราะเด็กสมัยนี้มันมั่วกันไปหมดเลย
เออจริง
และอย่างเธอกับฉันเนี่ยเออเธอถ้าทหารเนี่ย
อ๋อตัวเธอตัวเธอ
อันนี้อันนี้ผิดอันนี้เนี่ยเป็นคุณครูไม่ให้
ไม่ได้เลยนะ ไม่ผ่านนะ
ต้องเธอก็ทอทงถูกไหม
ถูก
อ่า
หนูรู้ที่ว่าเขียนเป็นทอทหารเพราะอะไรรู้ป่ะขี้เกียจกดไปเนี่ยชิปอะ พอเวลาอยู่อยู่ในคีย์บอร์ดใช่ไหมหรือโทรศัพท์เนี้ยมันตัวทอทหารมันอยู่หน้าแรกแต่ถ้าสมมติทอธงมันต้องกดชิปแล้วมันจะมีเป็นทอทหาร
อืม อ่า อ่า อ่าอ่าอ๋อ
เอ้ยเป็นทอธงคนก็เลยขี้เกียจไงก็เลยเป็นทอทหารไปเลยแล้วกัน
อืมก็นี่แหละ
อย่างนั้นแต่จริงๆแล้วถ้าควรจะเขียนให้ถูกคือเธอทอทอธงไป
ทอธงอะไรอย่างเงี้ย แต่ด้วยความเร็วไง
เออ
แล้วก็ง่ายไวสะดวกก็คือมันก็สะท้อนคนยุคใหม่เป็นอย่างนี้ไง
คำว่าผู้จัดเนี่ยคืออะไรทำอะไรบ้าง
ใครท้องเสียเสื้อผ้าเหม็น
เออ เออ
ส้วมไม่สะอาด
เออเออ
กระดาษหมด น้ำแข็งหมด
ฮะ
มันก็เป็นหน้าที่ของเรา
คุณต้องไปขัดส้วมด้วยเหรอ
ขัด
พูดถึงเรื่องเวลาเขียนผิดเขียนถูกยังมีหลายคำที่คนไทยชอบเขียนผิดอยากให้พี่ลินได้ได้ได้บอกจังเลย
อย่างง่ายๆเนี่ยกะเพราเนี่ยเป็นอาหารขึ้นชื่อของประเทศเราใช่ไหมคะ
ค่ะ อ่ากะเพรา
อ่า แกงกะหรี่ใช่ไหมอ่า
อ่า กะเพรากะหรี่
กะหรี่ ปลากระพงชอบไหม
เออกระพง
ทอด ราดน้ำปลา
กระพงทอดน้ำปลา
เนี่ยครูก็จะมีต้องสอนคำที่เป็นหัวใจที่เขาชอบเขียนผิดบ่อยๆ
อ่า
กะเพราใช่ไหมกะหรี่กระพง
อ่า
ให้ท่องว่าไม่ต้องลงเรือ
กะเพรากะหรี่กระพงไม่ต้องลงเรือ
ก็คือไม่ต้องใส่รอเรือ
อ๋อ
เข้าใจไหมฮะ
อ่าอ่าอ่า
กะเพรากะหรี่กระพงไม่ต้องลงเรือเออ
เรือ อ๋อก็เลยสระอะไปก็พอแล้ว
สระอาเฉยๆก็พออะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น
เออเพราะฉะนั้นเราก็จะจำเป็นเซตเลยกะเพรากะหรี่กระพงเออพวกนี้ไม่ต้องไปลงเรือนะเออ
เออ เออ เออไม่ต้องลงเรือนะแต่มีคู่หนึ่งคู่คู่ยอดฮิต
เออ อ่า เออ
กะหรี่กระเทย
กะหรี่กับกระเทย
เออเป็นได้เลยไม่ต้องรอ โอเคป่ะ ถูกไหมคะกะหรี่เนี่ยกับกระเทยเนี่ย
เออ
คนชอบเขียนผิดใส่รอเรือ
อ๋อเป็นกระเทย
เออเป็นกระไม่ใช่
นี่บอกเทคนิคอยู่นะคะเออไม่ได้บอกไม่ได้ด่าหรืออะไรนะคะ
เออเอออะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น เออน้องแม่เขียนลำไยไงลำไยไม้อะไร
ลำไยโอ้นี่ไงอะ
อ่ะอ่ะทดสอบกะละแมอ่ะ
ลำไยใส่ผ้าไหมให้สะพ้ายไว้คล้องคอใส่ใจเอาใส่ห่อ
ลำไยไม้อะไรดี
ลำไยไหมมาลัย
คุณผู้ชมไม้อะไรดีคะ ไม้ม้วนกลมๆหรือไม้มาลาย ม้วนใช่ไหมคะ
ไหมมาลัย
อ่ะวันนี้ทดสอบกะละแมกลางกลางรายการ
โอ้ตายแล้ว
หน้าแตกนะคะแม่
อ้าวตายค่ะครู
<laughs>
ลำไยไหมมาลัยแล้วกันค่ะ
ระหว่างม้วนกับไม้มาลายเอาอะไร เห็นไหมบางทีเนี่ยมันมันรีบหรือมันเวลาสอบมันคับขันนะฮะความจำมันเอ๊ะ
ไม้มาลัย อะไรอะพวกเธอ
มันต้องมีหลักในยึด ม้วนหรือมาลายเอาวันนี้กะละแมตายตายกลางรายการแน่ๆเอา
ไม้ ไม้มาลัย
ถูกต้องค่ะ เห็นไหมขนาดแม่มันก็ตื่นเต้นไหมเฮ้ยเฮ้ย
เออ พอมีคนมาทักเราจะแบบเออ
ทักแล้วนี่ไง นี่ไงพี่แกล้งให้หนูตื่นเต้นแล้วก็ให้
เออ
สะดุ้ง
เออ
มันจะนี่ไงบางครั้งเราต้องมีเทคนิคให้เด็กจำยึดอ่ะ
เออเออแล้วยังไงคะ
ไม้มาลายถูกแล้วพี่จะสอนเด็กว่าลำไยเนี่ยก็เหมือนต้นไม้มันเป็นต้นไม้ถูกไหม
เออ ต้นไม้
เออให้ท่องอย่างนี้ ต้นไม้มันไม้อะไร
อ๋อ
ลำไยก็ไม้อย่างนั้น
อ๋อ
ต้นไม้มันไม้อะไรอะลำไยก็ไม้อย่างนั้นอะต้นไม้มันไม้อะไรอ๋อลำไยก็ไม้อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ไม้อย่างนั้นเออ ไม้อะไร ลำไยก็ไม้อย่างนั้นเออ
เออ
เดี๋ยวนะตอนสอนเนี่ยเหนื่อยไหม
<laughs> พี่นึกว่าออกคอนเสิร์ตเนาะ
เออร้อนร้อนร้อน
เออเสื้อผ้าหน้าผมแล้วก็ลีลาเนี่ยมันต้องแบบว่า
เต็มตลอด
นี่ขนาดออกทีวีอย่างนี้มันก็คือมันผู้ชมก็เบาๆคือเราเล่นตามผู้ชม
เออ อ่าถ้าสมมติคนดูเยอะ
ถ้าห้าพันก็จะเล่นอีกแบบหนึ่ง
อ๋อห้าพันเล่นอีกแบบ
สามพันเล่นอีกแบบหนึ่งหมื่นหนึ่งเนี่ยอุบลราชธานีอาทิตย์หน้าเนี่ยหนึ่งหมื่นก็ต้องเล่นแบบว่าคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดอ่ะ
อ๋อ เออ ฮะ นักเรียนหนึ่งหมื่นคน
เขาเอาพวกเอ่ออุดรขอนแก่นอุบล กาฬสินธุ์อะไรเงี้ยใกล้เคียงเนี่ย
มารวมกัน
มารวมกันประมาณหมื่น
พูดอยู่คนเดียวนะคะ
ใช่มันก็ต้องเหมือนกับแบบมันมันอาชีพอะหนู
เออ
คืออย่างนี้มันก็ต้องรู้สึกแบบมันมันสบายๆเบาๆคุยกันสองคนไม่ต้องชุดใหญ่ไม่ต้องเล่นเยอะนะแต่อย่างนั้นโอ้โหถ้าหมื่นถ้าห้าพันสองพันหนึ่งพันก็ต้องเยอะอ่ะ
อ่าอ่าอ่า อ่าเข้าใจ เออแต่ถ้าหมื่นน่ะ โอ้เออเข้าใจ
โอ้นี่คืออาชีพเนาะ
เออเอามีมีคำไหนอีกไหมคะ
อ่ะคำไหนอีกเอาเอาเอาเกล็ดดีกว่าเกล็ด
อ่าอ่า
เกล็ดความรู้
เกรด
อ่าเอาง่ายๆนะ
ค่ะ
เกล็ดความรู้ใช่รอเรือหรือรอลิงน้องแม่
รอเรือค่ะ
มั่นใจเลยใช่ไหมฮะ
มั่นใจค่ะ
นี่เป็นพิธีกรคนแรกที่ถามอะไรรู้หมดเลยนะคะ อับดุลตอบได้หมดนะคะ
<laughs>
รอเรือก็จำง่ายๆความรู้เป็นรอเรือเกล็ดก็ต้องรอเรือ
อ๋อเกร็ดความรู้เออจำจำให้มัน
อ่า อ่า เหมือนกัน
เออคล้องกัน
เกล็ดปลาก็ต้องรอลิง
อ๋อเพราะมันเป็นปลา
แผ่นแผ่นอ่าปลามีลอลิงเกล็ดก็ต้องมีลอลิงอ่าอย่างเงี้ยเป็นต้น
อ๋อเกล็ดความรู้ก็รอเรือถ้าเกล็ดลอลิงก็คือเกล็ดปลา
อ่า อ่าเพราะปลามีลอลิงแผ่นบางๆเนี่ยเกล็ดนะบันเกล็ดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า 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 อ่า
เออมีลิงก็เหมือนลิงเหมือนกันจำง่ายๆเรือก็เรือเหมือนกันเนี่ยเป็นต้น
เออ อ่า เราเวลาที่อยากจะให้เด็กอะค่ะได้ รักภาษาไทยมากขึ้นอ่านมากขึ้นเขียนมากต้องบอกเขายังไงดีอะคะจะ
นี่ไง
เออ
สิ่งที่ต้องต้องทำให้ตัวเองต้องรักก่อน
อืม
ต้องชอบก่อนต้องสนุกกับภาษาก่อนคนถ่ายทอดเนี่ย
เออ เออ
ต้องแล้วทีนี้ผู้ที่เขามาเรียนกับเราเนี่ยเขาจะได้ซึมซับตาม
เออ
ทำให้มันเรื่องง่ายทำให้รู้สึกว่าเออมันสำคัญนะแล้วมันก็ง่ายไม่ยาก
เออ
เออเขาก็ได้ตามตามเราได้
ทำให้มันสนุก
ทำให้สนุกซะนี่คือเรื่องของเรื่องคือพี่เป็นคนอย่างนี้ไง
เออ อ่า
คือหนูก็เห็นพี่เป็นคนสนุกอยู่แล้วแล้วมา
เออเออเออ
เอาต้องบิดมันยากใช่ไหมต้องกลับให้ง่ายพอเราเราสอนสองชั่วโมงสามชั่วโมงเนี่ยเด็กต่างจังหวัดเนี่ย
อ่า
เข้ามาใน ไอ จี พี่เนี่ยพี่จะเช็คเลยนะเช็คผลตอบรับเนี่ยหรือในเฟซบุ๊ก
ค่ะ ค่ะ เป็นยังไง
เนี่ย หนูรู้สึกว่ามีความสุขมากในการเรียนเขาใช้คำง่ายๆอย่างเงี้ย
อ๋อ เออ
ขนลุกเลยนะแบบว่าเออหนูรู้สึกว่าไม่เคยเรียนภาษาไทยไม่ได้ว่าตัวเองเก่งหรือดีนะแต่ว่ารู้สึกว่าเราทำสำเร็จว่าเด็กมันเปิดใจรับภาษาไทย
เออเออ ค่ะ เออ เออเออ
เฮ้ยทำไมรู้สึกมันสนุกแล้วมันง่ายอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น
เออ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 
เออ
เนาะ
จริงๆแล้วมันยากนะคะจะบอกว่า
เออ
ภาษาไทยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะมันยากแต่เราต้องรู้สึกให้เขาเปิดตัวเองก่อนเปิดใจยอมรับสิ่งนี้ก่อน
อ่า อ่า เมื่อรู้เมื่อรู้สึกว่ามันสนุกเมื่อรู้สึกมันไม่ใช่เป็นเรื่องยากหรือไกลตัวอีกต่อไป
ถูก
มันก็จะรักในสิ่งที่
อืม
เราบอกว่ามันยากนั่นเองภาษาอื่นเรายังเรียนได้อะ
ถูก
ใช่ไหม
ไม่ใช่ภาษาพ่อภาษาแม่คุณยังรู้เรื่องคุณยังเก่งฉะนั้นภาษาพ่อภาษาแม่ใช่ไหม
เออ
เออมันต้องแบบว่า รู้แล้วก็รักแล้วก็เข้าใจแล้วก็สื่อสารเนาะ
เออ
อันนี้สำคัญ
เพียงแค่คุณเปิดใจอะ
ถูกต้องเปิดใจยอมรับมัน
เนาะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะขอบคุณพี่รินที่ทำให้ทำให้คนไทยทำให้เด็กไทยเปิดใจรักภาษาบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเอง
ถูกอืม
และข้อที่สำคัญเราจงภูมิใจในภาษาที่เรามี
อืมเง่าไงรากเง่า
มัน เออมันมีกี่ประเทศเหรอที่มีภาษาเป็นของตัวเอง
ถูกอืม
ประเทศไทยเป็นหนึ่งในนั้นที่มีภาษาไทยเป็นภาษาของตัวเอง รักในแผ่นดินเกิดและรักในภาษาของเราค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะครูลิลลี่ค่ะกิจมาโนชโรจนทรัพย์ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะน้องแม่ ขอบคุณค่ะ
พักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้าพบกับผู้หญิงไทยคนนี้ไปโด่งดังในโลกของแฟชั่นที่ยุโรปค่ะสักครู่เดียว
คุณครูครับคุณครูครับ ผมมีเรื่องจะปรึกษาคุณครูครับ คุณครูครับคุณครูครับ ผมมีเรื่องอยากจะถามคุณครูครับ คือสมมตินะครับสมมติสมมติคุณครูเป็นเด็กสมมติว่าตอนยังเล็กคุณครูเป็นซนจนจานมันแตกคุณครูก็เก็บ